สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ อยู่กับร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์นะครับ สวัสดีพ่อครัวนัทครับผม ตอนนี้กำลังตำไทยนะครับทุกคน โอ้โห กุ้งแห้งจุกๆมะเขือเทศฉ่ำๆเลยครับตอนนี้ อันนี้จะเป็นส้มตำไทยนะครับ ไม่ใส่ปลาร้าโอ้โห น้ำกระชอกขึ้นมา สุดยอด นี่นะครับ
ตำไทยมันหวานเค็ม
ตำไทยหวานๆเค็มๆอืมแซ่บน่าดูทุกคน มาพร้อมเสิร์ฟจ้า ส้มตำไทยแซ่บๆ ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กนะครับ ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับ สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ มีน้ำส้มตำพร้อมทานนะครับ อ่า อยู่บ้านอยู่ที่ไหนก็แซ่บได้นะครับ ทุกคน
ไทยนี้กลับบ้านหรือไม่กินนี่
โอเค
ไทยกลับบ้านไหม
มาดูครกต่อไปกันครับ อ่ะ อันนี้ตำ ตำไทยกุ้งสดหมูยอนะครับ อันนี้เรากำลังละลายน้ำตาลให้มันละเอียดดีนะครับทุกคน
ว่ามันก็เห็น
ไม่ต้องกลัวว่าไม่ละเอียด
เหลือแต่น้ำแน่นอน ถั่วฝักยาว มะนาว มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศร้านเราเนี่ยคือแบบ <laughs> ให้ฉ่ำๆเลยอะ ฉ่ำเวอร์
กุ้งเส้น
ถั่ว กุ้งแห้ง นี่นะครับ กุ้งยอไทยเผ็ดๆ ฉ่ำๆ มาแซ่บๆครับ
โอเค
เสร็จแล้วจ้า ตำกุ้งสดหมูยอแบบไทยๆนะครับ แวะมาทานกันได้เลยที่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์นะครับ ไปจ้า
ตำปลาแดก
ต่อไปตำอะไรครับ
ตำปลา
ตำปลาร้า
ทำเองทำไปนิดเดียวไว้
ตำปลาร้านี้จะคนละสีกับตำไทยเลยนะ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะนาวครับ แล้วก็เส้นมะละกอ
ทางนี้ไป
น่าทานมากทุกคนฉ่ำๆเลยครับ
ปิดกล่องไว้เหมือนน้ำแข็งละลายที่เขาแตก
ตำไปตำมาหิวน้ำปลาร้าด้วย
น้องเบสมองอะไรน้องเบส
โอ้ไม่ใช่น้ำ
<laughs> น้องเบส น้องเบสยิ้มอ่ะ เสร็จแล้วครับตำปลาร้าแซ่บ
น้ำสิงนี่น้ำพี่นัทใช่ไหม
ๆน้องเบสยิ้มอะไรน้องเบส
พี่นัท เปล่า ไม่ใช่น้ำผม
เออกินละลายน้ำลาย
น้ำพี่เนี่ย
ต่อไปตำอะไรครับ
ตำแซลมอนเนาะ
ตำแซลมอนหมูยอแซ่บๆจ้ามา
เพิ่มหมูยอแบบเค็ม
โอ้โห อะไรนะพี่แปมบอกว่าเค็มกับนัว
ๆใช่
มีเส้นบางๆขั้นอยู่
ใช่
เนี่ย
ยายกินเมนู
บุฟเฟ่มะเขือเทศจริงๆนะทุกคนคือแบบ เราให้เต็มๆจุกๆอ่ะ อยากได้เท่าไหร่ก็เอาไป
ลูกค้าชอบกินมะเขือเทศ
เออ อ่ะ
ใช่ฟังพี่
ไป ใช่เปล่าลูกพี่
แต่อากาศร้อนแบบนี้กินมะเขือเทศเยอะๆดี
ได้
โน
เห็นไหมเนี่ย
สดชื่นเนาะ
โอ้แดงแป๊ดเลยมีแต่มะเขือเทศ
แดงแป๊ดเลยในในลูกค้าถามแซลมอนอยู่ไหนแซลมอนอยู่นี่
สุขภาพดี กินมะเขือเทศเยอะๆหน้าจะได้เป็นมะเขือเทศ
ลูกค้าบอกว่าแซลมอนไม่ต้องเยอะ
อ๋อแซลมอนไม่ต้องเยอะมะเขือเทศฉ่ำๆอืม
ขอมะเขือเทศเยอะ
เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เหมือนเดิมครับลูกค้าทางบ้านก็กดในตะกร้าได้ครับ
ต้องมะเขือเทศเยอะๆไปเก็บไปเก็บโต๊ะโต๊ะไหนโต๊ะไหนเร็วถึงมะเขือเทศ
งานดีไหมน้องเบส
จะได้กิน
งานดีไหมงานดีไหม
อ๋อ
งานดีไหมดีเนาะดีอะโอเคโอเค <laughs>
สี่ตำไม่ใช่เหรอลูกพี่
โอ้ยคือเราบ้า
ตำเลยครับพี่นัท
พี่
ๆตำปูม้าหยอก
ตำปูมายอ
นั่นแหละไปแล้ว จะส่งไปรายการบริโภคก่อน ก็บอกให้ออกร็อกแปลงเป็นมัวนะง่ายมัวแล้ว
พี่อมจะเฝ้าร้านให้ พี่อมสบายมากพี่นัท วันพุธผมจะเฝ้าร้านให้ ถ้าพี่นัทเขาไป เว้ย
กลับบ้านลองกลับบ้าน
ฮะ บ้านเมียนะเอากลับ นั่นโกหกไม่ได้หรอก นี่อะไรรู้ไหม
เฮ้ย
นี่นี่ ไม่เค็มหรอก
ปลาร้า
เราเล่นเน็ตตรงไหนวะ
โอเคครับ
อืม
พี่อ๋องตำอะไรอยู่ครับ
ตำยำปลาแซลมอน
ยำแซลมอนหมูยอ
ใช่ครับ
แซ่บน่าดูเลย
แต่แซลมอนอยู่ตรงไหนไม่รู้
<laughs> โอเค
แซลมอนเห็นแค่นี้เดียว ตำไทย
อันนี้เป็นตำกุ้งสดแซลมอนนะครับ
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยชิวๆโอเค
ตำ
ต่อไปตำอะไรครับ
ตำปลาร้า
ตำปลาร้าตำปลาแดก
ละเอียดเกินก็เดี๋ยวผมมีคิ้วอะ พกนี่อร่อยเลยลูกพี่
อืม
สองเม็ดผมทำไมเยอะจังเลย สองเม็ดจริงหรือเปล่า ลูกพี่เลยอะไร
อืม
ข้าวโพดบอก
ที่ตำปลาร้าอยู่
อันนี้ข้าวโพดไม่ยอข้าวโพดอะไร ปลาร้าหรอ
โอเค
ข้าวโพดแทน
ข้าวโพดทำไมตรงนี้ต้องลงผม
ต่อไปตำอะไรครับเนี่ย
ข้าวเหลายอเค็มๆนะ
เกาเหลายอเค็มๆอันนี้พริกติดครกหรือเปล่า
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
เม็ดสองเม็ด
สองเม็ดพอ
เยอะไหม
หมูยอแล้วชิ้นใหญ่มาก
โอเคครับ
สายยอแยกน้ำ
ต่อไปตำอะไรครับ
ตำกะเหลา ยอ
เหลายอ
หมูข้าวโพด ข้าวเยอะมาก
โอเค สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ อยู่กับร้านเจ๊ต๊อกแต๊กนะครับส้มตำแซ่บๆอร่อยๆตอนนี้กำลังตำอะไรอยู่ครับพี่นัท
ตำแซลมอนแคงยอโฟเซน
ตำแซลมอนแครงยอนะครับ
กุ้งครับ
แซ่บๆนะครับทุกคน ฉ่ำมาก
ไม่หวาน ไม่เปรี้ยว
อันนี้สั่งกลับบ้านเนาะ
ไม่หวานไม่เปรี้ยวลูกพี่
โอเคครับ
ไม่หวานไม่เปรี้ยวเลย
ต่อไปเป็นตำแยกน้ำกลับบ้านนะครับ
อะไรเห็นยัง
อืม อย่างน้ำ
อยู่นี่ย่ำไร มันแก้วก็แค่จุดกลาง
นี่ป่ะ
โอเคครับ
Sorry sorry
พี่อ๋องตำอะไรครับ
ปูกุ้ง
โหดูแซ่บมากเลยอ่ะ
ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
มายอเส้นสองเม็ดสามร้อย
เค็มอย่างเดียวเลยลูกพี่
ไม่เปรี้ยวไม่หวาน มา
เดี๋ยวนะเขาชอบกินปลาร้าเนี่ย ไม่เปรี้ยวไม่หวานเค็ม
นี่รับเราได้ไหม
อ่ะ
ต่อไปลูกพี่ตำอะไรครับ
ปูม้ายอ
ปูม้ายอ โอเคครับ
โคตรไม้ยอ
โคตรไม่ยอมา เป็นตำไทยใช่ไหมครับ
ตำไทย
ตำไทย เผ็ดเผ็ด เผ็ดจริง ไปไปไปกินหรือกลับกลับบ้าน
โอ้ข้าวโพดเยอะมาก
สองฝักเลย ถ้าไม่มีหมูยอก็จะเป็นสองฝัก
อ่า ต่อไปตำอะไรครับ
ตำไทยแยกน้ำครับ
ตำไทยแยกน้ำ
อ่าเริ่มได้เลย
โอเคครับ